โพดเม็ด หนึ่งกระสอบนะครับสามร้อย หัวอาหาร นะครับหมูอีกหนึ่งกระสอบนะครับสามสิบกิโล เอ่อเท่าไหร่นะหกร้อยกว่าบาท หกร้อยยี่สิบห้าหรือหกร้อยห้าสิบเนี่ยจำไม่ได้นะครับผม หนึ่งลูกนะครับในการดูแล นะครับไก่รุ่นไก่รุ่นไหนล่ะ ไก่รุ่นเออใช่ไก่รุ่นอายุสองเดือน <laughs> นะครับไก่รุ่นอายุสองเดือนนะที่เตรียมส่ง fc นะ ดูนะครับแล้วก็มีข้าวโพดบดนะครับผมอีกกิโลละ เท่าไหร่อีกถุงละแปดสิบห้าบาทนะครับผม ถุงละกี่กิโลไม่รู้ดิถุงเล็กเดี๋ยวจะพาไปดูนะ อ่าไม่ได้ชั่งสักทีหนึ่งเนาะ ราคาแปดสิบห้าบาทนะ ดูนะ นี่ใช้จะหมดอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะข้าวโพดบด เป็นถุงแพ็คอย่างนี้เลยนะครับผมก็แปดสิบห้าบาท แต่ไม่ได้ชั่งนะว่าถุงหนึ่งกี่กิโลนะเขาไม่ได้บอกเนาะ นะครับเห็นไหม ข้าวโพด ข้าวโพดแตกกับข้าวเนี่ยอันนี้คืออะไร ข้าวโพดนะครับเห็นไหม บ่ายโมงนะครับผมมาเช้าข้าวโพดหมดเนาะเลยยังไม่ได้โรยข้าวให้ไก่เนี่ยมายืนรอกันแล้วพวกไก่หนุ่มๆนะครับผม ไก่ตะกอน้อยนะไม่ให้ไก่หนุ่มเห็นไหมเริ่มดันขึ้นมาเป็นหนุ่มๆกันแล้วนะครับผม นี่ก็มารอกินข้าวโพดเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดไปให้ไก่กัน พอเราให้อันนี้คือไก่ ไก่เล็กนะครับผมอายุยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเนาะเราก็จะให้ฝึกฝึกให้กินอ่าข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดบดเนาะ ข้าวเปลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะให้กิน เอาหัวอาหารนะครับผมเป็นหัวอาหารหมูเนาะ เป็นอันดับสุดท้ายนะครับเพราะว่าฝึกให้เขากินในสิ่งที่เขาไม่ชอบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยให้กิน ตัวที่เขาชอบเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม ก็ฝึกฝึกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะกระเถิบขึ้นมาอีกเป็นรุ่นใหญ่เนาะรุ่นใหญ่ก็จะกินคล้ายๆกันนี่แหละครับผมก็จะมีข้าวโพดข้าวเปลือกนะครับแล้วก็หัวอาหารเนาะ รุ่นอันนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งเดือนนะครับผมก็เห็นไหมก็จะมีเศษข้าวโพดนะครับข้าวเปลือกอยู่นะครับ เขากินไปแล้วเนาะก็เราก็เลยเพิ่มขนาดเป็นข้าวโพดเม็ดเห็นไหม อ่าค่อยๆฝึกเข้าไปนะครับผมแล้วก็อันดับสุดท้ายเราก็เอา หัวอาหารนะครับ ใส่เขากินไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับไก่ สองเดือนนะครับฝึกลงดินแล้วนะฮะแล้วก็ อ่าฝึกให้กินหัวอาหารปกติเอ้ยไม่ใช่ให้กินหัวฝึกให้กิน ข้าวโพดนะครับข้าวโพดบดแล้วก็ข้าวเปลือกเป็นหลักนะครับผม ก่อนที่จะส่ง ให้ fc เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสองเดือน นะครับสองเดือนกว่านะครับผมเกือบจะเข้าสามเดือนแล้วแล้วจะเป็นรุ่นที่จะจับส่งให้ fc นะครับผมถ้าเกิดมี fc สนใจสั่งเข้ามานะครับผม อ่ะก็เป็นคู่แล้วนะครับตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งนะฮะ ก็เป็นการดูแลที่แบบ คือเราก็มีต้นทุนเนาะ กว่าจะส่งมอบให้ fc ได้เราก็มีเป็นขั้นตอนนะครับวิธีการฝึกอาหารนะครับการฝึกการกินอาหารนะครับปรับสภาพนะครับจนเอามาลงดิน นะครับพอเอาลงมาอยู่ล้าวดินแล้วก็ปรับสภาพนะครับให้เป็น กินข้าวเปลือกกับข้าวโพดนะครับผมเป็นหลักนะฮะแล้วก็เริ่มลดหัวอาหารน้อยลงนะครับผมเพื่อที่พอไปอยู่กับ fc แล้วเนี่ย ก็จะกินข้าวเปลือกกับข้าวโพดเป็นหลักได้เลยนะครับคือเราก็มีขั้นตอนค่อยๆปรับมานะมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ